ล่องลอยและเหน็บหนาวก้ม ลงมอง ฝิ่นที่บานใต้ฟ้าบนพื้นดิน นั่งมองฟ้าที่กว้างไกล นกน้อยบินไป บนที่มันเคล้าตามลมโชยฟ้า รวมกันเป็นฟ้าก้อนใหญ่ มองไปสุดพื้นดินบินไปสุดสายตา เจ้าลมที่พัดโบยโชยกลิ่นฉัน เกิดเป็นเพียงคำถามใต้ฟ้าเดียวกันแล้วจากนี้ ลมหนาวพัดขึ้นนกบินค้างลงที่ต่ำ ทุกพื้นดิน ทุกสิ่ง ก็พัน สลายกลายเป็นก้อนดิน หนาวเหน็บหนาวลมฝนเชื้อร่างกายถูกคมใต้แสงคืนดาว อุ่นหนาวไม่เหมือน เคย ผมเขียนเพลงนี้ตอนช่วงที่ผมอายุประมาณ 17 ฮะ เป็นช่วงของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่กำลังตั้งคำถามว่า ตัวผม เกิดมาทำไมแล้วทำไมตัวผมต้องเจอกับความทุกข์ของสภาพแวดล้อม ที่มันเยอะมากๆโดยที่เราไม่ทันได้แบกรับ ผมเจอปัญหาหลายอย่าง จริงๆก็เหมือนกับเด็กวัยรุ่นหลายๆคนนะ ก็คืออาจจะเป็นปัญหาครอบครัว หรือว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับการที่ตัวเองอยู่กับระบบไม่ได้ หรือว่าเป็นปัญหาที่ตัวเองต้องเผชิญหน้ากับ สังคมและสิ่งแวดล้อมต่างๆ วันนั้นผมน่าจะทะเลาะกับแม่ฮะ แล้วก็ มันเป็นวันที่แย่มากๆ แล้วข้างนอกก็ฝนตก อากาศเย็นๆ แล้วก็ฝนที่กำลังตกอยู่ มันทำให้ผมสภาพจิตใจมันแย่มาก วันนั้นผมหยิบกีตาร์1ตัว จากที่ตั่งหน้าบ้านนะฮะ หยิบกีตาร์แล้วก็เดินออกไปที่หน้าห้องเก็บของ แล้วผมก็เริ่ม เล่นคอร์ด3คอร์ด มันเป็นคอร์ดที่ง่ายมากฮะ คือคอร์ดนี้มันง่ายจนถึงแบบว่า คนที่ไม่เคยเล่นกีตาร์มาก่อนก็อาจจะจับได้ ถ้าเกิดแบบรู้ว่าต้องจับยังไง มีคอร์ด C major 7 นะ แล้วก็ D7 แล้วก็ E minor ผมค่อยๆ balance เสียงของกีตาร์ให้เข้ากับเสียงฝนที่กำลังเกิด พอทุกอย่างมันเริ่มลงตัวนะฮะ คอร์ด3คอร์ดก็พาผมเข้าไปในอยู่ในเพลง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันสวยงามฮะ อยู่ๆผมก็ขึ้นไปอยู่บนภูเขา สูง แล้วก็มองลงมา เป็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ผมสัมผัสได้ถึงลมที่พัดอยู่ แล้วก็กิ่งไม้ที่กำลังไหว พอผมเล่นคอร์ด3คอร์ดนี้วนไปเรื่อยๆ ด้วยความที่มันเป็นเพลงฮะ มันก็เลยจะต้อง ค่อยๆเปลี่ยน เรื่องราวต้องดำเนินต่อไปฮะ ผมค่อยๆเล่นดังขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น จากผมที่นั่งมองอยู่บนภูเขา ผมก็เริ่มกลายเป็นนก ผมบินขึ้นไปบนอากาศ ผมรู้สึกถึงปีกของผม และลมที่อยู่ใต้ปีก มันเป็นความรู้สึกที่วิเศษครับผม จนเมื่อมันแรงขึ้นเรื่อยๆ ความงามพวกนั้น เริ่มเกาะกินผม ผมรู้สึกว่าผมเป็นนกที่ถูกยิง ตัวผมค่อยๆร่วงลงมาจากบนอากาศ ร่างกายของผมกระแทกกับพื้นดิน มันค่อยๆแตกสลาย และย่อยสลาย ลงไปบนพื้นดิน สิ่งที่ตามมาก็คือ ดอกฝิ่นหนึ่งดอก ที่งอกขึ้นมาจากตรงนั้น ราวกับว่าเป็น สิ่งสุดท้ายที่จิตใจของผมเหลืออยู่ แล้วเพลงก็จบครับ จากวันนั้นมาผมตั้งเป้าหมายว่าผมอยากที่จะเป็น คนที่ทำหน้าที่ในฐานะของ songwriter คนหนึ่งก็คือนักเขียนเพลง ผมรู้สึกมีความสุขที่ ในภาวะช่วงเวลาประมาณ 3-4 นาทีที่ผมได้เล่นดนตรีพวกนี้หรือว่าได้เขียนเรื่องราวพวกนี้ที่ผมเห็นภาพพวกนั้นลงไปในกระดาษ ผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขที่ได้อยู่ในโลกของจินตนาการพวกนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้หลบหลีกออกจากความเป็นจริงที่ ผมรู้สึกเศร้าหรือว่าควบคุมมันไม่ได้ พอผมตั้งเป้าหมายว่าผมอยากจะเป็น songwriter ปุ๊บผมก็เลยเริ่มที่จะ หาเส้นทางที่พอจะเป็นไปได้ ผมก็เลย เข้าไปเรียน เริ่มที่จะสอบเข้าในมหาลัยที่เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนเพลงโดยเฉพาะ ผมก็สอบเข้าจนติด พอติดแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือ พอมันเข้าไปในระบบที่จะต้องเป็นนักเขียนเพลงจริงๆ เราไม่ได้เขียนเพลงจากตัวเองคนเดียว เราเขียนเพลงจากคนอื่นด้วย เราต้องเขียนเพลงเรื่องราวที่เป็นของผู้อื่น แล้ววันหนึ่งฮะ วันหนึ่งก็มีเพื่อนเพื่อนของผม เป็นเพื่อนที่สนิทมากคนหนึ่งเขาก็ตามประสาวัยรุ่นทั่วไปคือเขามีปัญหาเกี่ยวกับ ความรักของเขาเป็นของวัยรุ่นนะฮะเขาก็เขียนเรื่องราวของเขามาหนึ่งหน้ากระดาษ เป็นปัญหาเป็นเรื่องราวที่เศร้ามากเพราะว่าเขาโดนผู้หญิงคนนั้นทิ้งแล้วเขาก็เขียนทั้งความรู้สึกของเขาแล้วก็ เหตุผลและความเป็นมาต่างๆที่เขาประสบพบเจอเขาเขียนในหนึ่งหน้ากระดาษแล้วก็ยื่นมาให้ผม แล้วเขาก็บอกกับผมว่า เขาต้องการจะ ฟังสิ่งนี้เป็นเพลง ผมในฐานะที่กำลังศึกษาในการที่จะเติบโตเป็น songwriter ที่ดี ผมก็เลย โอเค เราควรจะทำมันให้ได้เพื่อเพื่อนแล้วก็เพื่อตัวเราเองด้วย เราก็เลยเริ่มที่จะเขียนเพลง ผมใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงในการเขียนเพลงนั้น น่าจะเป็นเพลงแรกๆเลยที่ผมเขียนจากเรื่องราวของคนอื่น แล้วก็ได้เพลงที่ชื่อว่าเรื่องราวก่อนจากกันออกมาฮะ เดี๋ยวผมเล่นให้ฟังนะฮะ ครั้งนั้น หรือฉันฝันไป เรื่องราวสุดท้ายที่เราจากลา เวลานั้นฝัน หรือมันความจริง ถ้าหากความรักคือการได้มา ทำไมน้ำตาจึงต้องสูญเสีย ถ้าหากวันนั้นมันได้เวลา ต้องปล่อยให้ฟ้าได้พาเธอไป จากฉัน ฉันย้อนดูเหตุการณ์ ฉันย้อนดูเรื่องราวก่อนจากกัน มันกี่ปีแล้วที่เธอได้จากไป เธอจะรู้ไหม ฉันยังห่วง เธอจะรู้ไหมว่าฉันยังกลัว ความกลัวที่ฉันไม่อาจรักใครได้อีก คงพอตอนนั้นมันได้เวลา ต้องปล่อยน้ำตาและการสูญเสีย ไม่มีอีกแล้วที่ได้เธอมา มันไม่มีวันมันไม่มีวันโอ้ กลับมา โอ้ เอ๋ยกลับมา โอ้เอ๋ย ฉันย้อนดูเหตุการณ์ ฉันย้อนดูเรื่องราวก่อนจากกัน ฉันย้อนดูเหตุการณ์ ฉันย้อนดูเรื่องราวก่อนจากกัน หากย้อนเธอมาอีกครั้ง หนึ่งให้ฉันได้ทำสิ่งที่พลาดไป โปรดย้อนคืนจากสิ่งที่เสียใจ อยากเริ่มต้นใหม่ความรักของเรา เธอรู้บ้างไหมว่าฉันเสียใจ โอ้ความรักคือเงาที่ลวงจิตใจ อยากเริ่มต้นใหม่ อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าสิ่งใดที่ทำพลาดไป บอกเธอว่าเสียใจ อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนั้น หรือฉันฝันไป เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเรื่องราวก่อนจากกันฮะ เป็นเพลงที่ผมใช้เวลา3 ชั่วโมงในการเขียน แล้วก็ ยืนเล่นให้เพื่อนฟังข้างๆ เขา ร้องไห้ให้กับเพลงนี้ ผมดีใจมาก ผมดีใจ แต่ก็ ไม่ได้รู้สึกกับเพลงนี้อะไรเป็นพิเศษ ผมรู้สึกว่ามันเป็นแค่ มันไม่ใช่เรื่องราวของเรา เราแค่พยายามอินกับมัน แล้วก็ ถ่ายทอดมันในฐานะของคนที่เขียนเพลงให้ได้ดีที่สุด ผมแค่ทำเพื่อเพื่อนเฉยๆ เพื่อนผมชอบมาก เขาก็เลย เก็บรับเพลงนี้ไป แล้วก็ เอาเพลงนี้ไปให้คนนู้นคนนี้ฟังจนกระทั่งวันหนึ่งมันไปถึงห้องอัดเสียงที่หนึ่ง ซึ่ง พอเขาได้ยินเพลงนี้เขาต้องการ เขาบอกว่าเขาอยากที่จะฟังเพลงนี้ในเวอร์ชันที่มันเต็ม แล้วก็ ครบเครื่องดนตรีหลายๆเครื่อง เขาอยากเห็นเพลงนี้มันออกมาเป็นเพลงจริง เขาก็เลยเรียกให้ผมไป record ไปใช้ห้องอัดฟรีเลย ใช้ได้ทุกอย่าง ผมก็มันเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสที่จะได้เข้าห้องอัดเสียงฮะ ผมก็ ไม่คิดที่จะปฏิเสธอะไร แต่ก็ ในตอนนั้นเพลงนี้ก็ยังเป็นเพลงที่แบบเป็นแค่เพลงที่ผมเขียนให้เพื่อนเฉยๆ ก็เข้าไปอัดเสียง อัดเสียงจนเสร็จออกมาได้ฟังเพลงนี้ผมก็เฉยๆก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง achievement ที่ผมได้ปลดล็อกไป แต่ว่าเมื่อเพลงนี้มันได้เผยแพร่ปล่อยออกไปใน YouTube มันมีคนฟัง มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ มีคนเอาไปเล่น cover จนตอนนี้เวอร์ชัน cover น่าจะเยอะกว่าของผมประมาณ3เท่า <laughs> ครับผม มันกลายเป็นเพลงที่คนอื่นรู้จักเยอะมากๆ แต่ว่า ตัวผมยังรู้สึกธรรมดาอยู่เลย รู้สึกว่า เออไม่นึกว่ามันจะขนาดนี้อะไรอย่างงี้ จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ๆใน Facebook ของผมก็มีแท็กเป็นวิดีโอคลิปหนึ่งมา ก็เป็นพี่ที่รู้จักกันที่เขา ทำร้านเหล้าอยู่ร้านหนึ่งแล้วก็เคยจ้างผมไปเล่นที่แถวโคราชอะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาแท็กวิดีโอมาในเนื้อหาในวิดีโอก็คือมี นักดนตรีคนหนึ่งเขาเล่นเพลงนี้อยู่ เขาเล่นอยู่หน้าเมรุเผาศพ เรื่องราวก็คือ น้องคนที่เสียชีวิตเขาเป็นน้องผู้หญิงที่เขาชอบเพลงนี้มากแล้วก็เวลาที่เขามาที่ร้านเหล้าของพี่คนนี้เขาก็จะขอนักดนตรีคนนั้นที่เล่นอยู่ข้างหน้า เขาขอให้เล่นเพลงนี้เรื่อยๆให้ฟังมาตลอด ผมจำไม่ได้แล้วว่าน้องเขาเสียชีวิตด้วยเหตุอะไร แต่ว่าผมตั้งแต่ตอนนั้นผมรู้สึกว่า หน้าที่ในฐานะ songwriter มันช่างเป็นหน้าที่ที่มัน หนักมากๆเลย มันหนักสำหรับ เด็กธรรมดาอย่างผมหรือเปล่า ที่ผมจะเขียนเพลงเพลงหนึ่งไปแล้วก็ มีคนกี่คนก็ไม่รู้ที่ฟังไปกี่ยอดวิวที่มันเกิดขึ้นแล้วในแต่ละยอดวิวนั้นก็มี เรื่องราวที่เขาเอามา สัมผัสแล้วก็มาทาบกับสิ่งที่ผมได้พูดออกไปที่ผมได้เล่นออกไปผมรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่มัน หนักหนามากๆแล้วอีกคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เพลงเศร้าเนี่ย มันเยียวยาหรือมันทำร้ายคนกันแน่ แล้วผมกำลังทำบาปในฐานะของ songwriter หรือเปล่า ผมถามคำถามนี้กับตัวเองเยอะมากๆแล้ว ก็ถกเถียงกับตัวเองบ่อยมากๆจนกระทั่ง แม้แต่วันที่ curator ของ TED Talk เนี่ยเขาทักผมมาแล้วก็คุยกับผมเรื่องนี้ ผมก็ยังไม่รู้คำตอบฮะ ยังไม่รู้คำตอบ จนผมแบบคุยและตกตะกอนกับ curator ไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็สรุปแบบนึงแล้วก็เปลี่ยนไปสรุปอีกแบบนึงแล้วก็สรุปอีกอย่างนึงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกระทั่ง วันนี้ผม แค่อยากจะบอกว่า ไม่ว่า ทุกคนจะ ฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงไม่ว่าเพลงนั้นจะเป็นเพลงที่เศร้าหรือเป็นเพลงที่ทำให้พวกคุณรู้สึกบันเทิงหรือเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกคิดถึงคนที่คุณรักที่คุณไม่มีโอกาสจะได้เจออีกแล้วหรือว่า ยังไงก็ตามทุกๆอย่างมันคือความรู้สึกที่ดี และผมเชื่อว่า ด้วยการสั่นสะเทือนของเสียงด้วยดนตรีที่สร้างอย่างประณีตที่ดี มันช่วยให้จิตวิญญาณของผู้คนงดงามขึ้น และผมขอขอบคุณในฐานะของ คนที่เป็นนักเขียนเพลงคนหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่ยังฟังเพลงอยู่ แล้วก็ยังคงใช้ดนตรีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกคุณ ยังคงให้ดนตรีเป็นหมุดหมายสำคัญในเหตุการณ์สำคัญต่างๆ แล้วก็ยังทำให้นักดนตรีและนักเขียนเพลงแต่ละคนมีความหมาย ที่ได้เกิดมาเราทำเพื่อพวกคุณ ขอบคุณมากครับ